อันสุดท้ายนี่ก็บอกว่าไหว้เทพเจ้า ไหว้เทพเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ดลบันดาลให้เขามีชีวิตอัน เจริญรุ่งเรือง เทพเจ้าของจีนก็มีหลาย หลายองค์หลายท่านที่เขานับถือกัน บางครั้งก็นำความร่ำรวยมาให้ บางครั้งก็นำ โชคลาภ อายุยืนอะไรเนี่ยมีมีหลายเทพเจ้า เทพเจ้าจีนภาษาจีนก็เรียกไฉซิ่ง แล้วแต่ใครจะนับถือ แต่ว่าเทพเจ้าหรือว่าเทวดาชั้นสูงเนี่ยก็ เป็นคนที่ทำความดีมาก่อนนั่นแหละ หมายความว่าเทพเจ้าเนี่ยอยู่ดีๆไม่ได้เกิดขึ้นมา ก่อนที่จะเป็นเทพเจ้าเนี่ยก็เป็นมนุษย์ ทำความดีในสมัยเป็นมนุษย์นี่แหละ พอตายไปก็ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นเทพเจ้าแต่ว่าสำคัญนะทำความดีต้องทำแบบเต็มที่ เรียกว่าทำจนยอมตายอย่างนั้นนะ เพื่อคุณธรรมอย่างนี้ ก็ไปเป็นเทพ ที่เรามาอ้อนวอนขอสิ่งต่างๆ อย่างของจีนก็มีเทพเจ้ากวนอูนี่ เราก็เคารพในการกระทำของท่าน ท่านมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมีความซื่อสัตย์ รักใครก็รักคนเดียว ยอมทำงานให้ใครใครเป็นเจ้านายก็ทำ เรียกว่าทำจน ยอมตายเพื่อเจ้านายก็ได้ มันแต่ว่า คนอื่นจะมาขอให้เปลี่ยนใจ เอาลาภสักการะเงินทองมายังไงก็ไม่ยอม เราเคารพในความ ซื่อสัตย์ ความ มั่นคงเด็ดขาดความที่มีกำลังแข็งแรงของเทพเจ้ากวนอูอย่าง เกิดจากการกระทำในสมัยเป็นมนุษย์นั่นแหละ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ย บูชากราบไหว้การกระทำ ว่าสิ่งที่ดีนั่น เราว่าอย่างเดียวไม่พอเราต้องเอาเป็นตัวอย่างด้วยนะการกระทำของท่านมีคุณธรรมอย่างใดดีอย่างใดเราก็เอามาทำ ปฏิบัติเข้าไป ปฏิบัติตามแล้วเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราอาจจะไปเกิดเป็น เทพเจ้าเป็นเทวดาก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่กรรมหรือว่าการกระทำของเราถ้ามันทำอย่างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดจริงจังก็อาจจะเป็นเทวดาชั้นสูง ถ้าทำพอประมาณก็อาจจะเป็นเทวดาทั่วไปแต่สำคัญก็อยู่ที่เรื่องของการกระทำให้เราลึกถึงสิ่งนี้เอาไว้สำหรับวันไหว้ เดี๋ยวก็ตั้งใจกันนะสวดมนต์ทำวัด